สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับเมื่อนี้เนาะวันที่29นะครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาของวันที่29สิงหาคม2568นะครับ ลาวพัฒนาเนี่ยก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับนะ งวดที่แล้วหลุดนะครับขออภัยน้ำเลยขออภัยน้ำเลย งวดที่แล้วหลุด ให้2กับ3โบมาจากตัวเลย ตัววินกับโบมา ตัวเดลแลน ขออภัยนะครับเนาะมื้อนี้เอาใหม่มื้อนี้เอาใหม่ครับมื้อนี้เอาใหม่วันนี้เอาใหม่ครับ มื้อนี้เอาใหม่นะครับเนาะครับ ครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านด้วยครับเด้อที่ว่าเขามาชมและเขามาให้กำลังใจให้เขาว่าเขากับเขามาเบิ่งเป็นกำลังใจ เพราะว่าต่างคนต่างก็มีความหวังนะครับเนาะ ความหวังมันก็มีผิดหวังประมาณนี้นะครับ เอาก่อนอื่นก็ขอขายของกันนะครับเด้อขอขายของกันนะประมาณนี้นะครับเพราะว่าต่อไปนี้ทุกคลิปทุกคลิปถึงนี้ขายของทุกคลิปทุกคลิปด้วยครับเด้อรบกวนจาก1นาที1นาทีพอนะครับประมาณนี้นะครับเมื่อนี้ก็ที่มานำเสนอของใส่สำหรับผู้หญิงนะครับเด้อ สำหรับชุดน้ำหอมเด้อครับเด้อชุดน้ำหอมเด้อมาเบิ่งใกล้ๆด้วยกันมาเบิ่งใกล้ๆ ชุดเซตน้ำหอมสำหรับผู้หญิงนะครับ น้ำหอมโคโลนนี่299 บาท โลนอ่อนนี่สำหรับทารักแร้นะครับ119 บาทแป้งหอมก็119 บาทนะครับสาวเก่งคนเสน่ห์ปลุกพลังให้มั่นใจในตัวเองนะครับครับเรามาเพิ่งนะครับ เป็นน้ำหอมกลิ่นเกล็ดนะครับกลิ่นเกล็ดนะ ราคาอย่างเขาไปคลิกเบื้องตามลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างจะวางรูปไปคลิกตรงรูปนะตรงรูปตรงไหนก็แล้วแต่มันก็จะขึ้นมาให้เราสั่งของนะครับเนี่ยสั่งของบริการส่งฟรีได้รับของภายใน3 มื้อนี่ละมั้ง3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละประมาณนี้2 มื้อ 3 มื้อลังเทียกับมาไวๆเด้สั่งมื้อนี้มื้ออื่นก็มาหอดแล้วประมาณนี้ครับรวดเร็วทันใจซุมื้อนี่ทันสมัยเนาะประมาณนี้นะครับเก็บเงินปลายทางเลยครับเด้อเก็บเงินปลายทางตามนี่แหละตามนี้เบิ่งเอา นี่ <coughs> ราคาบ่แพงอาจารย์ที่หาสินค้าดีๆแล้วก็ราคาบ่แพงมาให้ลูกค้านะครับเด้อระดับ 3,000 4,000 ขึ้นไปนี่บ่กล้าเอามาให้เพราะว่า กะทิเป็นบางเที่ยล่ะราคาแพงๆ 3,000 4,000 5,000 10,000 20,000 30,000 กะทินำเสนอบางแนวที่มันดีๆมันแบบคุณยังไงราคาสมาชิกท่านใดสนใจก็แบบเขามาเบิ่งแล้วก็คลิกเบิ่งแล้วก็สั่งได้เลยครับเด้อเอาไปคลิกเบิ่งได้เลยครับเด้อเอามือเอา นั่นไปแตะเบิ่งได้นะครับเบิ่งรายละเอียดตามนี้มันจะละเอียดก็ที่อาจารย์อธิบายก็แล้วกันประมาณนี้นะครับ ครับ ตามนี้นะครับเนาะครับ1 นาทีขอโฆษณานะครับ กินเซ็ตกินเซ็ตนะครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ เสียงดังบ่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นชุดก็430 บาทนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับโอเคครับ โอเคนะครับถามนี้เนาะ ครับขอบคุณนะครับเนาะครับเอาก็มาเบิ่งเลขเขากันลาวพัฒนา เอาเบิ่งเลขเขา ก็ที่ว่าขายของขายเดินเดินบัตรให้เบิ่งเลขเบิ่งแป๊บเดียวนึง เอามือแตะไว้ก็ได้นะครับมันหยุดเอานะครับ78นะครับ780123นะครับนะ780123นะครับ ที่จังหนังขายยานี่แหละ ขายยาก่อนจะค่อยนั่น ขายยาก่อนจะค่อยขายหนัง นี่ขายของก่อนจะค่อยให้เลข7กับ8จุดเอานะครับเด้อตามนี้แหละตามนี้ตามนี้70 71 72 73 74 80 81 82 83 84เลือกเอาครับ งวดนี้ขอให้มาบนมาล่างเด้อแกเอาทุนคืนทบๆนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆตามนี้แหละเนาะครับ โอเคครับโอเค